สุดช้ำสูญเงิน 1.5 แสนโดนหลอกไปทำงานญี่ปุ่น อ้างเงินเดือนหรู สุดท้ายอยู่กระท่อม สุดช้ำสาวสูญ 1.5 แสนโดนหลอกทำงานญี่ปุ่น อ้างเงินเดือนหรู ไปถึงโดนขายเป็นทอดๆ ซ้ำต้องอยู่ในกระท่อมในป่าวอนขอความช่วยเหลือ วันนี้ 20 มิถุนายน 2566 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นางสาววาสนาสุวรรณคราม อายุ 42 ปี ชาวบ้านคำบอน ตำบลนาคำ อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี เข้าร้องเรียนขอความช่วยเหลือ ระบุสามีวัย 43 ถูกหลอกไปทำงานญี่ปุ่น เงินเดือนไม่ต่ำกว่า 50,000 บาท และยังการันตีหากไม่ได้ทำงาน ขอรับผิดชอบจ่ายเงินคืนให้หมด พร้อมนำหลักฐานการโอนเงิน 150,000 บาท ซึ่งได้ไปแจ้งความที่สภ.บ้านตุงแล้ว แต่ตำรวจให้เจ้าทุกข์มาแจ้งความเอง โดยมีคลิปสามีและเพื่อนคนไทยหลายคนที่อยู่ห้องพักเล็กด้วยกัน รวม 6 คนถ่ายคลิปขอความช่วยเหลือมา และที่น่าสงสารคือมีสาวไทย 2 คนที่โดนหลอกไปทำงาน แต่สุดท้ายไม่มีงานทำ ต้องอยู่กระท่อมนากลางป่าเขาที่อยู่เหมือนคอกหมู บางวันต้องคอยหลบหมีป่าที่จะออกมา เห็นแล้วสุดสงสารคนไทยที่โดนหลอกไปทำงานไม่ได้ นางสาววาสนาเปิดเผยว่า ด้วยความจนสามีจึงอยากไปทำงานที่ญี่ปุ่น จนมีคนแนะนำให้ไปลองติดต่อดู เขาบอกว่าต้องจ่ายค่าเดินทางคนละ 150,000 บาท ไม่รู้ว่าไปแบบถูกกฎหมายไหม แต่เขาบอกว่าจะเดินเรื่องเอกสารให้ทั้งหมด มารู้ทีหลังว่าไปแบบท่องเที่ยว 15 วัน เหมือนเขาจะขายคนงานไทยที่โดนหลอกไปเป็นทอดๆ หากรู้ว่าสามีโดนหลอกไปทำงานแบบนี้คงไม่หยิบยืมเงิน กู้หนี้ยืมสินไปแน่นอน ฝากขอวิงวอนให้หน่วยงานทางรัฐช่วยเหลือสามี และเพื่อนคนไทยด้วย และอย่าไปหลอกคนแบบนี้ หากินแบบนี้แม้จะได้เงินก้อนโต แต่อย่าลืมว่าบาปกรรมมีจริง ขณะเดียวกันผู้สื่อข่าวได้วิดีโอคอลคุยกับนายต้น 29 ปี ชาวตำบลอ้อมก่อ เปิดเผยว่าพวกตนโดนหลอกมาทำงานจริงๆ จ่ายค่าเดินทางมาคนละ 150,000 บาท ตอนนี้พวกเราไม่มีเงินแม้แต่จะกินข้าว ต้องเดินไปของานทำกับคนญี่ปุ่น ได้เงินมาเล็กน้อยก็มาซื้อข้าวกินร่วมกัน วันไหนไม่มีข้าวกินก็ไปขอมันมากิน ส่วนนางแหม่มอายุ 45 ปี ชาวจังหวัดอุดรธานีบอกว่า ไม่คิดว่าจะโดนหลอกแบบนี้ ถูกหลอกมาทำงานบอกว่ามีงานดี ห้องพักดีเงินเดือน 50,000 ถึง 60,000 บาท แต่พอมาไม่มีงานทำ พวกเราก็โทรหาเขา ก็เปลี่ยนงานให้แต่ต้องซื้องานใหม่ 30,000 บาท ทำงานได้เพียง 2-3 วันก็ไม่มีงาน พองานไม่มีงาน ค่าห้องค่ากินก็หมด สภาพความเป็นอยู่ตอนนี้อยู่ด้วยกันหญิงชาย 3 คน ต้องหาไม้ไผ่มาทำเป็นกระท่อม นอนอยู่บนเขา ห้องน้ำก็ไม่มี น้ำกินน้ำอาบต้องรอน้ำฝนอย่างเดียว คนเราทุกข์ยากอยู่แล้วทำไมต้องมาหลอกกันแบบนี้ เราหวังจะมาทำงานไกลเพื่อใช้หนี้ แต่เจอคนไทยด้วยกันหลอกมาต้มแบบนี้ ตอนนี้อยากกลับบ้านแต่ไม่มีเงินแม้แต่จะกลับบ้าน แต่ละคืนนอนแทบไม่หลับ กลัวทั้งหมีป่าจะลงมา ไม่คิดว่าจะมาลำบากแบบนี้ ตอนนี้คิดถึงบ้าน คิดถึงทำงานแบบนี้ คงไม่มีเงินใช้หนี้แน่นอน และที่สำคัญเสียใจที่คนไทยมาหลอกกัน นางแหม่มกล่าวทั้งน้ำตา ขอบคุณที่มาของข่าวจากข่าวสดออนไลน์ ข่าวสด .co.th